สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ถือว่าร้อนแรงนะครับหรือว่าเป็นกระแสข่าวที่ร้อนแรงที่จะนำมาสรุปแล้วก็พูดคุยกันนะครับซึ่งมันเป็นช่วงเวลาเช้ามืดตามเวลาประเทศไทยครับประมาณตีสามตีสี่ตีห้านะฮะก็เป็นเป็นช่วงที่ผมเนี่ยเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะครับแต่ว่ามาเช็ค Twitter นะครับซึ่งมันมีการรายงานค่อนข้างร้อนแรงออกมานะครับว่าทางฝั่งของกาตาร์หรือว่ากลุ่มทุนของกาตาร์เนี่ยได้มีการยืนยันเรื่องของการยื่นข้อเสนอการซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตามกรอบเวลาอย่างชัดเจนนะฮะส่วนฝั่งอื่นๆก็น่าจะมีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยก็ไม่น่าจะพลาดหรอกนะครับแต่กระแสที่มันน่าจับตาที่สุดเนี่ยก็คือทางฝั่งกาตาร์เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาสรุปเกี่ยวกับกระแสข่าวที่มีการ confirm จากฝั่งกาตาร์แล้วกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับมีการ confirm กันออกมานะครับว่าท่านชีคจัสซิมบินฮามัดบินจาเบอร์อัลธานีประธานหนึ่งในธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของกาตาร์เนี่ยมีการยืนยันว่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยมีการประกาศนะฮะผมขอเรียกท่านสั้นๆว่าท่านชีคจัสซิมแล้วกันนะครับซึ่งท่านชีคจัสซิมเนี่ยได้มีการแถลงการนะครับว่าวันนี้ชีคจัสซิมยืนยันครับว่าจะเข้าร่วมประมูลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับการยื่นข้อเสนอมีแผนที่จะนำสโมสรกลับมาสู่ความรุ่งเรืองเหมือนกับในอดีตอีกครั้งทั้งในแล้วก็นอกสนามจะพยายามทำให้แฟนบอลเนี่ยกลับมาเป็นหัวใจสำคัญของทางสโมสรอีกครั้งหนึ่งการประมูลเนี่ยนะครับจะปลอดจากหนี้โดยสมบูรณ์แบบผ่านมูลนิธิ ไนน์ทู Foundation นะครับของท่านชีคจัสซิมซึ่งจะลงทุนในทีมฟุตบอลศูนย์ฝึกนะครับแล้วก็สนามกีฬารวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานที่กว้างขึ้นประสบการณ์ของแฟนบอลนะครับแล้วก็ชุมชนที่สโมสรให้การสนับสนุนนะฮะรวมไปถึงวิสัยทัศน์ของการประมูลคือทำให้สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีชื่อเสียงที่โด่งดังทางด้านฟุตบอลนะครับได้รับการยอมรับว่าเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกรายละเอียดเพิ่มเติมของการเสนอราคาเนี่ยจะได้รับการเผยแพร่ตามความเหมาะสมนะครับก็รอติดตามกันในเรื่องของประเด็นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีการเปิดเผยกันออกมาแบบเรื่อยๆนะครับนี่คือประกาศเบื้องต้นก่อนว่ามีความสนใจ เข้าร่วมประมูลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องของนโยบายอะไรต่างๆเดี๋ยวจะมีออกมาแบบเรื่อยๆแต่เท่าที่เราทราบเนี่ยก็คือเขาชัดเจนมากเขาต้องการมาแบบไม่มีหนี้ด้วยนะครับมาแบบไม่มีหนี้อ่ะดีเลยนะฮะเพราะว่าแฟนผีก่อนหน้านั้นก็มีการบ่นกันว่าตอนเกลเซอร์มาเนี่ยมาปุ๊บมาพร้อมหนี้แต่ว่าท่านชีคของกาตาร์เนี่ยบอกว่าไม่มีหนี้แน่นอนนะฮะมาปุ๊บพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งในสโมสรแล้วก็นอกสโมสรนะครับพัฒนาทีมในทิศทางที่ดีขึ้นทำให้แมนยูเนี่ยกลับไปยิ่งใหญ่อีกครั้งเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับก็เป็นทีมฟุตบอลทุกชุดแหละไม่ต้องห่วงครับเยาวชนทีมหญิงทีมชายนะฮะก็น่าสนใจในจุดนี้ที่เขาแบบมีการแถลงนโยบายเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยนเบื้องต้นมาให้เราได้รับฟังซึ่งมันตอบโจทย์สำหรับแฟนผีเลยนะที่แฟนผีต้องการเลยนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแฟนผีมีการเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งนี้มันขาดหายไปแล้วก็ถ้าเกิดกลุ่มทุนกาตาร์เขาแถลงมาแบบนี้แล้วเขาทำได้เนี่ยแน่นอนครับว่ามันสามารถมัดใจแฟนผีได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคตอนนี้มันเป็นแค่การแถลงการนะครับเรายังไม่ทราบหรอกนะครับว่าจะมีการลงมือทำอะไรอย่างไรกันบ้างก็เรื่องนั้นก็รอให้เขาเทคโอเวอร์กันให้ได้ก่อนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้มันยังแบบไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคมันมีการ confirm ว่ากลุ่มทุนนั้นกลุ่มทุนนี้เอาด้วยแต่ว่ายังไม่ confirm แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากลุ่มทุนไหนจะได้เป็นเจ้าของคนใหม่ของแมนยูนะครับแต่ตัวเต็งเนี่ยมีสองคนนี้แหละเซอร์จิมแรดคลิฟกับกลุ่มทุนจากกาตาร์ทีเนี้ยชื่อที่มีการแถลงกันออกมาเนี่ยก็คือท่านชีคจัสซิมเนี่ยคือคนนี้นะครับตามรูปภาพแน่นอนครับว่าแฟนผีเนี่ยอาจจะสงสัยแล้วว่าอ้าวมันคนละคนกับท่านชีคทามิมนี่ท่านชีคทามิมก็คือคนนี้ครับคนนี้เป็นเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์องค์ปัจจุบันนะครับแต่คนนี้คือท่านชีคจัสซิมเนี่ยเป็นคนที่แถลงการแล้วก็น่าจะเป็นคนเดินเรื่องอะแหละเป็นคนประกาศเนี่ยแล้วมีความเกี่ยวข้องอะไรกับท่านชีคทามิมต้องบอกว่าเป็นเครือญาติกันนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกว่าต้องมีการเชื่อมโยงกันอยู่แล้วบางทีท่านชีคทามิมเนี่ยก็อาจจะมีการส่งตัวแทนนะฮะให้มาดำเนินการนะครับเหมือนกับมันจะมีช่วงหนึ่งที่จะมีข่าวว่าท่านชีคทามิมเนี่ยได้มีการให้อ่าบอร์ดหรือว่าผู้บริหารของทาง พี เอส จี ที่อยู่ในเครือเดียวกันเนี่ยไปดำเนินการการเทคโอเวอร์แมนยูให้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ข่าวดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ใช่ความจริงนะฮะแต่มันก็อยู่ในเรื่องราวประมาณนี้ครับว่าจะมีการส่งตัวแทนมาโดยที่ไม่ได้แบบดำเนินการด้วยตัวของท่านชีคทามิมเองนะครับนี่ก็คือแบบเครือญาตินั่นแหละมาดำเนินการให้นะครับแล้วก็ว่ากันว่าคือท่านชีคจัสซิมเนี่ยคนเนี้ยก็เป็นแฟนบอลแมนยูตัวยงเหมือนกันนะเออดูจากประวัติเนี่ยนะฮะคือแบบถ้าเกิดไปดูประวัติของประวัติของแบบเอ่อทางอัลธานีเนี่ยนะฮะหรือว่าท่านชีคกลุ่มกาตาร์กลุ่มเนี้ยทำไมทำมาเนี่ยประวัติเนี่ยเป็นแฟนตัวยงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่อนข้างเยอะทีมในอังกฤษอ่ะเยอะแล้วก็เป็นแฟนตัวยงของแมนยูค่อนข้างเยอะเหมือนกันเออทำไปทำมาก็นี่ครับได้คนที่เหมือนกับเป็นแฟนตัวยง รักสโมสรแมนยูนะครับติดตามแมนยูมาตั้งแต่นานมาแล้วนะครับจนณปัจจุบันก็พอมีโอกาสก็เข้ามาเทคโอเวอร์กันได้นะครับซึ่งเรื่องของมูลค่าเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่นะครับเอาข้อมูลจากฝั่งกาตาร์ก่อนแล้วกันจากฝั่งกาตาร์เนี่ยก็มีข้อมูลออกมาว่าตอนนี้มูลค่าที่จะเสนอให้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับ ห้าพัน ล้านปอนด์ก็ยังไม่ถึงขั้นในตระกูลของเกลเซอร์ที่มีการตั้งกันเอาไว้เนาะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมารอดูกันว่าทางตระกูลเกลเซอร์จะมีการพูดคุยกับกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยลงตัวหรือเปล่านะครับบางทีอาจจะยอมถอยลงมาคนละครึ่งก้าวก็ได้นะครับในราคาที่ระดับนี้เพราะว่าระดับ สี่พัน ห้าพัน ล้านปอนด์เนี่ยถือว่าเยอะมากๆแล้วนะเออก็ต้องรอติดตามกันในเรื่องของมูลค่าภาพรวมบางสื่อบอกว่า สี่พัน ล้านปอนด์บางสื่อบอกว่าทางฝั่งกาตาร์ยื่นมาแล้ว สี่จุดห้า พันล้านปอนด์แต่ว่ากระแสข่าวจากกาตาร์โดยตรงเนี่ยนะฮะนักข่าวของกาตาร์โดยตรงเนี่ยก็คือ ห้าพัน ล้านปอนด์ณตอนนี้นะครับข้อมูลจากฝั่งอังกฤษอย่างสกายปอร์ตกันบ้างนะครับสกายปอร์ตเนี่ยมีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าท่านชีคจัสซิมเนี่ยนะครับถือว่าเป็นประธานธนาคารใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในกาตาร์นะครับแล้วก็เขายังเป็นคณะกรรมการของธนาคารใหญ่ในสวิตอีกด้วยนะครับอย่างที่บอกกันไปครับว่าเขาเนี่ยมีวิสัยทัศน์เออเรื่องของการพัฒนาทีมอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาแถลงการกันออกมาแหละพร้อมที่จะลงทุนพร้อมที่จะพัฒนาทั้งทีมหญิงทีมชายทั้งสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดปรับปรุงสนามซ้อมสนามการแข่งขันบริเวณโดยรอบสนับสนุนเรื่องของการซื้อขายนักเตะนู่นนี่นั่นพร้อมทำเต็มที่นะครับคำถามเนี่ยมันมีออกมาแน่นอนนะครับว่าเอ้าลงทุนไปเยอะขนาดนี้แล้วพวกเขาจะได้กำไรหรือเขาต้องการหาอะไรกันแน่จากสโมสรแมนยูคุณต้องการกำไรคุณต้องการชื่อเสียงคุณต้องการโปรไฟล์เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับทำให้คุณเนี่ยเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็เลย take แมนยูเห็นแมนยูเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าจุดเรียกความสนใจหรือว่าจุดเรียกชื่อเสียงหรือเปล่าจุดเรียกเรื่องของเม็ดเงินหรือเปล่าสกายปอร์ตเนี่ยเขามองว่าท่านชีคของกาตาร์เนี่ยสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของแมนยูได้เนี่ยนะฮะเวลาเขาได้ผลกำไรคืนมาให้กับทางสโมสรเนี่ยนะฮะเขาก็จะคืนให้กับทางสโมสรหมดเลยนะครับโดยที่ส่วนหนึ่งเนี่ยจะให้ทางมูลนิธิมูลนิธิเกี่ยวกับทางนักฟุตบอลนะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยดูเหมือนว่าทางกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยเขาไม่ต้องการนำเงินใดๆแหละที่ได้มาเป็นแบบรายรับนะครับเข้ากระเป๋านะครับที่เขาต้องการเนี่ยก็คือทำเพื่อแฟนบอลนะครับทำเพื่อกองเชียร์ของ Manchester United นั่นเองนะฮะคืออารมณ์ประมาณว่าใจมันรักนะครับแล้วก็เห็นสโมสรแมนยูเป็นแบบนี้เฮ้ยมันต้องช่วยว่ะต้องมาแบบปรับปรุงสโมสรว่ะนะครับเมื่อเรามีโอกาสเมื่อเรามีเงินมหาศาลเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปช่วยหน่อยแหละนะครับนี่คือสิ่งที่ทางฝั่งกาตาร์เนี่ยเขาพยายามที่จะทำในเรื่องแบบนี้อยู่นะฮะซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นบทวิเคราะห์จากสกายปอร์ตนะครับมันก็ยังแบบไม่มีการ confirm หรอกนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบแบบนี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ถือว่าหล่อเลยนะทุ่มเงินมหาศาลแบบมหาศาลมากๆนะครับเงินมันเหลืออยากใช้อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทำเพื่อแฟนบอลไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงไม่ได้ทำเพื่อผลกำไรนะครับส่วนเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยนะครับก็ตามข้อมูลจากสกายปอร์ตเนี่ยเขาบอกว่า ทางกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยจะไม่เสนอเรื่องของเม็ดเงินให้กับตระกูลเกลเซอร์ที่เยอะจนเกินไปเยอะจนมองว่ามันมันล้นละอย่างเช่น หกพัน ล้านปอนด์ เจ็ดพัน ล้านปอนด์ แปดพัน ล้านปอนด์เนี่ยซึ่งทางกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยเขาจะไม่ยื่นแบบนั้นแน่นอนนะครับเพราะมันเวอร์ละนะฮะคืออย่างที่บอกกันไปครับหลายๆกลุ่มทุนเนี่ยเขามองว่ามันไม่น่าจะเกิน ห้าพัน ล้านปอนด์มันน่าจะอยู่ในระดับแบบ สามจุดห้า พันล้านจนถึง สี่จุดห้า พันล้านประมาณนั้นไม่เกิน ห้าพัน ล้านปอนด์ได้ยิ่งดีนะฮะ ห้าพัน ล้านปอนด์เนี่ยมันก็น่าจะถึงขีดสุดละแต่ถ้าเกิดขึ้นไปมากกว่านั้นเนี่ยหลายๆกลุ่มทุนเขาก็ยอมถอยแหละนะครับซึ่งเชื่อได้ว่าหลายๆกลุ่มทุนน่าจะพยายามคุยเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับไม่เกิน ห้าพัน ล้านปอนด์นะครับถามว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ เปแอสเช หรือเปล่านะครับซึ่งสกายปอร์ตยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทาง เปแอสเช นะฮะหรือว่ากลุ่ม คิว เอส ไอ ของทาง เปแอสเช นั่นเองนะครับคนละกลุ่มกันแล้วก็เงินส่วนเนี้ยออกมาจากกระเป๋าส่วนตัวนะฮะมันเป็นความต้องการส่วนตัวมันไม่ได้แบบว่ามาจากกลุ่มที่บอกไปก็คือ คิว เอส ไอ ของทาง เปแอสเช เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบมีอุปสรรคหรือว่าไฟแดงนะฮะทุกอย่างไฟเขียวนะครับสิทธิ์อะไรต่างๆก็ถูกต้องตามระเบียบนะฮะเคลียร์กันแล้วนะครับส่วนหลังจากนี้ครับก็เราต้องมารอดูกันนั่นแหละนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเขาจะมีทีท่าอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับเราก็ยังไม่ชัดเจนคือที่แน่นอนเนี่ยนะฮะตอนนี้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเขาต้องการเม็ดเงินมหาศาลนั่นแหละนะครับนี่คือจุดแรกเลยนะฮะที่กลุ่มทุนต่างๆเนี่ยต้องผ่านไปได้นะครับเออจุดนี้จุดสำคัญเลยนะฮะเพราะราคาซาเวอร์เลยนะครับจนทำให้แบบหลายๆกลุ่มทุนเนี่ยคิดหนักนะฮะขนาดกลุ่มทุนที่รวยมหาศาลอย่างกลุ่มทุนกาตาร์เนี่ยยังแบบลังเลเลยถูกไหมครับในราคาเนี่ยมันก็เป็นราคาที่สูงจริงๆแหละนะครับอย่างที่มีการให้ข่าวกันออกมานะครับอ่ะโอเคก็เบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาอย่างแน่นอนอาจจะเป็นในช่วงเย็นๆค่ำๆตามเวลาประเทศไทยนั่นแหละเดี๋ยวจะเอามาให้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เบื้องต้นประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นข่าวช่วงตีสี่ตีห้ามันรายงานออกมาประมาณนี้นะครับก็มีอะไรอัปเดตหรือว่าแฟนผีเนี่ยเห็นเพิ่มเติมจากไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันข้อมูลนะฮะอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ